ต้องเตรียมตัวไว้ไงมันถ้าเราไม่เตรียมตัวไว้เดี๋ยวถึงเวลาเราจะ ไม่รู้จะทำใจอย่างไร ก็มีสองวิธี วิธีหนึ่งก็หัดพุทโธพุทโธไป เวลาเกิดอุบัติเหตุก็พุทโธพุทโธไป แล้วใจก็จะไปดีใจจะไปสู่ ความสงบ หรือไม่งั้นก็หัดปลงไว้ก่อนตายก่อนที่มีตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่คิดว่าเราอาจจะตายได้ทุกเวลานาที เตรียมตัวตายไว้ พอถึงเวลามันก็ปลงได้ยอมตายได้ มันก็ไป ไป ไปเป็นอริยบุคคลได้ ถ้าปลงได้ยอมตายได้ก็ไปเป็นโสดาบันได้ ฉะนั้นต้องเตรียมตัวก่อน ถ้าเราอยากจะต่อสู้ให้ชนะความตายคือเราไม่ทุกข์ไม่หวั่นไหว เราก็ต้องใช้พุทโธพุทโธหรือแม้งั้นก็ใช้ปัญญาก็คือ ว่าร่างกายเกิดมาแล้วต้องตาย มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เป็นเวลาที่เราจะต้องคืนร่างกายไปคิดว่าร่างกายเป็นเหมือนรถเหมือนรถยนต์ที่เรายืมเข้ามาก็แล้วกัน พอถึงเวลาก็ต้องคืนเข้าไป ยืมยืมรถเข้ามาใช้ใช้เสร็จก็ต้องคืนเข้าไป ร่างกายพอถึงเวลาตายก็เหมือนคืนเจ้าของไปก็คืนไปอย่าไปหวงอย่าไป อย่าไปลื้ออย่าไปยื้ออย่าไปล้างมันไว้ใจจะสงบใจจะไม่ทุกข์